วันนี้ก็มาอัปเดตภาพที่ขายได้ประจำวันนะครับ ช่วงนี้มีเวลาเล็กน้อยนะครับ ไม่มีเวลามากจะได้ทำคลิปเป็นเรื่องเป็นราวเท่าไหร่นะครับ ต้องขอไปด้วยนะฮะ ไปเราก็ไปดูกันเลยนะ ปึ๊บ ของ Adobe เนี่ยเดี๋ยวค่อยเปิดให้ดูนะ ได้มาเยอะเหมือนกันนะ เอาชัตเตอร์ก่อน ตอนนี้ผมก็จะ 14 เหรียญแล้วนะ ก็วันนี้เพิ่งเป็นวันที่ 10 นะ ก็ถือว่าใช้ได้นี่ โหลดเมื่อคืนนะฮะ มี 6 โหลดนะครับ มีตั้งแต่ภาพจากอินเดีย background สีดำนะฮะ 0.17 นะครับ แล้วก็ภาพจากอังกฤษนะครับ เป็น มือผมเองถือเทียนในที่มืดนะครับ 0.77 เหรียญนะครับ แล้วก็ ภาพน้ำ สีผสมอาหารนะครับ จากโบลิเวียนะครับ เพิ่งได้ครั้งแรกนะครับ จากประเทศนี้ 0.10 นะครับ แล้วก็ภาพ background สีดำอีกนะครับ 0.20 จากสเปนนะครับ แล้วก็ภาพมือที่ผมถือเทียนอีกนะครับ 0.14 ไม่ได้ระบุประเทศนะครับ แล้วก็ภาพผมเองที่ทำเหมือน กำลังออกกำลังกายก่อนจะออกกำลังกายนะครับ ก็มีการ warm up แล้วก็ยืดเขาเรียกอะไร stretch นะ ก็คือยืดกล้ามเนื้อนะครับ 0.10 จากเกาหลีใต้นะครับ ก็มี 6 โหลดนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมมาสรุป Adobe ให้นะ Adobe ตอนนี้ได้ 8.75 เหรียญนะครับ ก็ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะ อาจจะเป็นวันที่ 7 แล้วกัน นะ7ถึง10ก็นี่ครับ background ทั้งนั้นเลยนะ และเทียนเนี่ย ภาพที่ผมได้คือเป็นภาพ background ที่ทำด้วย โปรแกรม Photoshop ซะเยอะเลยนะ หลังๆผมก็เลยเน้นแนวนี้ไปเยอะๆ ดูสิครับ ราคาก็มาแบบ นะ1เหรียญ 0.2969 อะไรเงี้ย นี่ถ้าเกิดว่า เว็บนี้นะผมได้ต่อเนื่องเหมือน Shutterstock เมื่อไหร่นะโอ้ยน่าจะ พอมีพอกินเลยนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ